เจนนี่เจอเพจดังอย่างโรสได้หมดถ้าสดชื่นถาม ถ้าใส่จริงเจนนี่ก็ต้องออกมาชี้แจงให้ได้ อย่างประเด็นงบการเงินของบริษัทปี หกเจ็ด ที่ต่ำเตี้ยเลี่ยดินสวนทางกับทรัพย์สินของเจนนี่ที่มีทั้งบ้านเอ่ยรถเอ่ยเต็มไปหมด อยากรู้ว่าเจนนี่นักบุญทุนสีขาวที่เอ่ยนักหนาว่าพร้อมใจให้ตรวจสอบ จ่ายภาษีถูกต้องจริงๆใช่ไหม แล้วทำไมเวลาจ้างงานบัญชีรับเงินถึงเป็นชื่อคนอื่นล่ะคะซึ่งเจนนี่เธอก็เพิ่งได้รับรางวัลสุดภูมิใจจาก TikTok มา ต่างชาติพากันชื่นชม ส่วนกระแสคนไทยที่หาข้อผิดพลาดของเธอไม่หยุด แต่เจนนี่เธอก็ยินดีปรับปรุงแก้ไขทุกอย่าง ด้านชาวเน็ตบอกหลายคำถามที่โรตั้งก็น่าคิดนะ เท่านั้นไม่พอโมเมนต์บอสณวัฒน์ถือเงินสดเป็นปึกๆมาจ่ายเจนนี่หน้าไลฟ์ก็ทำให้ถูกตั้งคำถามว่าจ่ายเงินแบบนี้ได้ออกใบกำกับให้บอสหรือยัง
คุณอาภาพรนะดูตัวอย่างของคนรวยเนี่ยหนึ่ง สอง สาม
มุกมีปากเสียงกับแม่หมดกระแส มุกเกาเหลากับกอนตี้ไม่ได้ผล มุกกู่เรื่องคนแปลกหน้าเข้ามาลักของในบ้านก็มา พร้อมบอกอีกว่าหากอยากรู้ว่าเจนนี่มีนิสัยจริงๆแบบไหน ก็ให้ดูพฤติกรรมในอดีตที่เคยทำกับก้าวเกิกพลสิ เรื่องค่าตัว ถ้าคนแบบนี้เปลี่ยนนิสัยได้ นักการเมืองทั้งโลกคงไม่มีคอร์รัปชันแล้ว
พี่ก็พูดวกวนจนแบบสลับไปสลับมาเหมือนว่าพูดไม่ตรงกันนะเหมือนบอกว่าห้าร้อยไม่มีอยู่จริงพอสักพักห้าร้อยอ่ะให้ตามความเหมาะสมอ่ะแล้วมันยังไงตกลงให้หรือไม่ให้
ก็เรียกได้ว่าแต่ละประเด็นที่เพจดังออกมาเปิดคือแซ่บเวอร์ เพราะไม่ได้หยุดแค่นี้ คนที่พลาดติดต่อขึ้นไลฟ์ตอนนี้ตาสว่างแล้ว เพราะเทศกาลนี้ดังด้วยความฉาบฉวย ไม่ได้ศึกษาการทำธุรกิจจริงๆ ว่ามีอะไรที่ต้องเรียนรู้บ้าง ครั้งนี้ถือเป็นบทเรียนความโลภไปแล้วกัน พร้อมบอกด้วยว่าเจ้าของแบรนด์ไหนที่จ่ายไปแล้วอยากได้เงินคืน ให้ติดต่อมาทางหลังบ้านได้เลย เพราะถ้าจะคืนเงินจริงๆ ก็คืนได้ตั้งแต่วันแรกแล้ว
เจ้าของแบรนด์ที่จะมาเข้าร่วมพวกเรา เราคิดบวกเพิ่ม สามหมื่น บาทตรงนี้เรา อาจจะต้องขอหยุดไว้ตรงนี้ก่อน
ยิ่งไปกว่านั้นยังมีการเผยอีกว่าเจนนี่ยังคุยกับแม่ปกติดี มีมาม่าแค่ในโซเชียล หลังไมค์คุยกันฉ่ำเรื่องนี้เลยค่ะเจนนี่รู้ดี ทุกคนในบ้านรู้กอนตี้ก็รู้ แต่ต้องเก็บความลับเอาไว้ทั้งที่รู้แก่ใจว่ามันเป็นเพียงบทละครที่สร้างขึ้นมาเท่านั้น แถมคนดังที่ไปไลฟ์ได้ยอดเยอะมาก แต่พอไลฟ์จบถูกยกเลิกออเดอร์ฉ่ำล่าสุดไซมาดามฟินที่ทำยอดขายกว่าแสนบ้านก็เจอยกเลิกเพียบเสียหายกว่าสิบล้าน
ความเสียหายของมาดามฟินอะที่ถูกยกเลิกออเดอร์มูลค่าตีคร่าวๆตอนนี้ประมาณร่วมสิบล้านบาททางทรายทางมาดามฟินนะคะไม่ได้เป็นคนยกเลิกออเดอร์นะคะแต่ว่าเป็นกับทางระบบ
ฟังแล้วโซเชียลก็บอกอันนี้จะโทษเจนนี่ก็ไม่ได้นะ เจ้าของแบรนด์ก็ต้องรับจุดนี้ให้ได้เพราะรู้อยู่แล้วว่าเก็บปลายทางมันไม่แน่นอน บางก็บอกว่าเจนนี่นางก็แฟร์ในส่วนของนางต่อเวลาให้ตลอด ส่วนข้อมูลที่เพจดังเผยชาวเน็ตบอกถ้ามันเป็นเรื่องจริงก็แปลว่าคนไทยโดนแกงหม้อใหญ่เหมือนกันนะ แต่อย่างไรนี่ก็เป็นเพียงแค่สารจากฝั่งเดียว ยังไงเราก็ต้องรอให้เจนนี่เธอออกมาโต้กลับด้วย เชื่อว่าความจริงยังไงก็คือความจริงอยู่วันยังค่ำค่ะ